เผยภาพหญิงสาวคนเดียวที่ลูกชายของราชินีลูกทุ่ง เพชรพุ่มพวง ส่งชุดของแม่ผึ้ง ให้ใส่ขึ้นโชว์รายการดัง นับว่าลาลับจากโลกใบนี้ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว สำหรับพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ โดยปีนี้ครอบครัวได้เปลี่ยนชุดและจัดงานรำลึกที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี เก้า วัน เก้า คืน ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายน รวมไปถึงที่วัดภาษีเอกมัยวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน มีศิลปินสลับเปลี่ยนมาร้องเพลง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าหญิงสาวที่เพชรพุ่มพวง ทายาทราชินีลูกทุ่งส่งชุดคุณแม่ พุ่มพวงดวงจันทร์ให้ใส่เพียงแค่คนเดียวในโลก นั่นก็คือ สยาโม หรือคุณสยาภา ครีเอเตอร์ผู้โด่งดังในโลก ติ๊กต็อก ซึ่งเธอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแฟชั่นทำผม แต่หน้าแบบย้อนยุค และเธอนั้นก็เป็นคนเดียวที่เพชรพุ่มพวงได้ส่งเสื้อผ้าของจริงให้เธอได้สวมใส่ ซึ่งก่อนใส่ก็มีการกราบไหว้ก่อนด้วย งานนี้คุณสยาภา เธอนั้นจะสวมใส่ออกมาสวยขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย